สวัสดีครับ เดี๋ยวจะพาไปที่วัด nanzenji Suirokaku Waterway คือตอนนี้อยู่ที่สถานีซาการาชิยาม่าวันนี้มาเดินที่อาราชิยาม่าไม่ถึงครึ่งวันนะพอดีฝนตกนะก็เลยจะไปที่วัด nanzenji ก็คือขึ้นรถไฟที่สถานีซาการาชิยาม่าสาย JR ไปลงที่สถานี นิโจ แล้วเปลี่ยนไปสายโทไซไลน์ไปลงที่สถานีเคียเกะ และก่อนอื่นอย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และในการเดินทางวันนี้ผมยังใช้พาส JR คันไซฮกคุริคุแอร์พาสในการเดินทางโดยสาย JR ส่วนสายโทไซไลน์ผมใช้เป็นบัตรซุยกะนะ
Oh my god.
2番乗り場に到着の電車は6時堂行きでございます。
ご乗車ありがとうございます。入場です。JR 東
毎度ご乗車ありがとうございます。
乗り換えです。途中の電車は6時上。
JR
ก็ใช้เวลาประมาณ 25 นาทีก็เดินทางมาถึงที่สถานีเคอาเกะ ออกประตูมาก็จะมีป้ายบอกไปวัด nanzenji กับวัดเอกันโดะ วัดเอกันโดะมันก็จะสวยในช่วงใบไม้เปลี่ยนสี เหมือนตามภาพเนี้ยก็เคยไปแล้วในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนะถ้าใครจะเดินจาก ตรงนี้ไปก็ได้เหมือนกันนะก็คือไปเที่ยวที่วัด nanzenji ก่อนแล้วเลยไปที่วัดเอกันโดะมันอยู่ใกล้ๆกันนะ แต่วันนี้เราจะไปที่วัด nanzenji Suirokaku Waterway
nanzenji けど。
ก็ออกประตูหนึ่งเดินเลี้ยวขวาไป ตรงไปเลย
โอ้ไม่ดู
ทางขวาด้านบนนะก็เป็นสะพานน้ำซูโรคากุที่มันทอดยาวออกมาถึงด้านหน้าเนี่ย และข้างหน้าเป็นทางเข้าเราสามารถเข้าทางนี้ได้ หรือสามารถเดินเลยไปแล้วเข้าทางข้างหน้าก็ได้แต่ผมจะเดินเข้าทางนี้เนี่ย
อืมเออ เนาะ
Suirokaku เป็นสะพานส่งน้ำที่อยู่ในบริเวณวัด nanzenji เป็นสะพานลำเลียงน้ำจากทะเลสาบบิวะเข้ามาหล่อเลี้ยงในเมืองเกียวโต ตั้งแต่สมัยเมจิ โดยสะพานนะออกแบบให้เข้ากับบรรยากาศของวัดนะส่วนของสะพานที่ทำด้วยหินแกรนิตและหินแดง ด้วยบรรยากาศ ที่เก่าแก่โบราณยังชวนให้รู้สึกถึงธรรมชาติที่ลึกลับและพิศวงมักจึงนิยมใช้เป็น location ในการถ่ายทำภาพยนตร์ละครในแนวลึกลับสอบสวนสยองขวัญ และยังเป็นสถานที่ยอดนิยมสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการถ่ายภาพเก็บภาพบรรยากาศสวยๆ ก่อนกลับก็ยังไม่ลืมที่จะเก็บภาพสวยๆกับวัด nanzenji ไว้ด้วย ขอบคุณที่รับชมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บาย